เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี 2000 เครื่อง 1.5 ใช้ได้ดีครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลย แต่ราคาถูกมากครับ 27,500 บาทเท่านั้นนะครับ Honda นะครับเครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้งานได้เลยครับ 27,500 บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ มีติแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง ราคานี้ต่อรองกันได้ด้วยนะครับ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่งามวงวานนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ใช้ได้ครบทุกอย่างครับ ภาษีไม่ขาดด้วย ภาษีพฤษภา67นะครับ พค67 27,000 บาทเนี่ยภาษีไม่ขาด สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ